ติดแผ่นดินเนี่ย จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพหลักหรืออาชีพในฝันเท่านั้นไม่พอ ยังต้องเป็นคนที่มีจิตสาธารณะนะครับ อาสา ที่จะมาทำหน้าที่เป็นครูในการถ่ายทอดเทคโนโลยี ถ่ายทอดความรู้ ถ่ายทอดประสบการณ์ ทำหน้าที่ฝึกทักษะในการประกอบอาชีพที่ตัวเองนั้นสำเร็จเนี่ยให้กับผู้อื่นด้วย อันนี้จึงจะเรียกว่าครูติดแผ่นดิน ถ้าเราจะมุ่ง ที่จะซ่อมอาชีพหลัก ที่ยังไม่เป็นสัมมาชีพให้เป็นสัมมาชีพให้ได้ เราจะมุ่งสร้างอาชีพในฝันให้เพิ่มขึ้นเนี่ย เราจะเดินงานกันอย่างไร เมื่อสักครู่ได้บอกไปแล้วนะครับ เป้าหมายยุทธศาสตร์ใน 3 ปี ผมคิดว่าเราต้องมีเป้าหมายระยะสั้นด้วย อาจจะเรียกว่าเป้าหมายระหว่างทางก็ได้ ผมขอตั้งไว้สัก 3 เดือน สั้นๆนะ เมื่อสักครู่ตั้งไว้ 3 ปีนะ เป้าหมายยุทธศาสตร์ แต่สิ่งที่กำลังพูดนี่คือ 3 เดือน ใน 3 เดือนนี้เนี่ยเรามี 20 ชุมชนใช่ไหมครับ ในพื้นที่เป้าหมาย 1 ชุมชน 1 แหล่งเรียนรู้อาชีพหลักได้ไหม มาสร้างกันให้จริงจังเลยนะ เดี๋ยวเราต้องไปคัดเลือกกันนะครับว่า ในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยลองคัดอาชีพหลักมา 1 อาชีพที่ คัดคนที่สนใจในแนวคิดของเราสัก 1 คนที่มาเริ่มกันให้จริงจัง นะครับ ขณะเดียวกันในหมู่บ้านนั้นเนี่ยคัดอาชีพในฝันมา 1 อาชีพ คัดคนที่ประกอบอาชีพในฝันมา 1 คน ที่พร้อมที่จะเสียสละนะ มีจิตสาธารณะ อยากจะเป็นครูติดแผ่นดิน การช่วยเหลือหมู่บ้านช่วยเหลือสังคมประเทศชาติไม่จำเป็นต้องรวยครับ แต่ต้องมีน้ำใจ น้ำใจต้องมาก่อน นะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่า เราจะเร่งเสริมพลัง คนเหล่านี้ได้อย่างไร การเสริมพลังวัดกันยังไงครับ ผล วัดกันว่าเมื่อเสริมพลังแล้วเนี่ย คนที่ถูกเสริมพลัง มีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นไหม ถามเขาได้ใช่ไหมครับ คนที่ถูกเสริมพลัง มีความภาคภูมิใจในตัวเองเพิ่มขึ้นไหม ถามได้ใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวนี้เขามีความสุขมากเลย นะครับ ถามคนที่ถูกเสริมพลังว่าเมื่อเสริมพลังไปแล้วเนี่ย เขาเห็นคุณค่าสิ่งที่เขาทำมากขึ้นหรือไม่ นะ เขาประกอบอาชีพสำเร็จด้วย แล้วเขายังมีโอกาสถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้กับผู้อื่นด้วยเนี่ย ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องรวย คนจนๆทุกคนก็ทำได้ นะครับ เป้าหมาย 3 เดือนเราคืออันนี้ เราจะสร้างให้เป็นรูปธรรม นะครับ แล้วเราจะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยขึ้นเว็บไซต์ ดูได้ทั่วโลกครับ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย ดูทั้งโลก เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ผ่านมานะครับจะมาจาก3จังหวัดภาคใต้ จะมาจากยอดดอยอินทนนท์ที่เชียงใหม่มาจากเชียงรายมาจากภูชี้ฟ้า ผ่านมาแถบนี้เนี่ย เขาแวะเข้ามาได้เลย เพราะในคอมพิวเตอร์ก็จะมีแผนที่เรียบร้อยเลยมีเบอร์โทรศัพท์เขานัดโทรมานัดขอดูงานได้ทันทีหน่วยงานต่างๆก็นะวิทยาลัยเป็นยังไงครับอยากจะมา ต่อยอดนะครับเป็นหน่วยบริการวิชาชีพอย่างไรก็ไปได้เลย ก็จะมีความชัดเจน ถามว่าเราจะคัดเลือกกันอย่างไรนะครับ ให้ได้ครูติดแผ่นดิน ในความหมายดังกล่าวเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดเลย นะครับครูติดแผ่นดินนั้นที่เป็นเจ้าของ แหล่งเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักอาชีพในฝันก็ดี ก็ต้องเป็นคนที่มีความสามารถในการจัดการความรู้ ความรู้คืออะไรครับ ความรู้คือความจริงที่เป็นเรื่องๆไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเราเคยได้ยิน ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ความรู้คือความจริงที่เป็นเรื่องๆไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเช่นถ้าเราต้มน้ำนะครับถ้าเราเอาต้มน้ำเนี่ยเราจะกินกาแฟเนี่ยเราต้มน้ำเรารู้ว่า น้ำจะเดือดที่100 องศา แต่เรารู้ว่าถ้าเราไปต้มน้ำที่มีความสูงกว่านี้100 เมตร ขึ้นไปต้มที่สูง100 เมตรนะน้ำไม่ได้เดือดที่100 องศาครับน้ำเดือดที่อุณหภูมิต่ำกว่า100 องศา อันนี้คือความรู้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็รู้ว่าถ้าเราจะชงชาเนี่ย น้ำที่100 องศาชงออกมารสชาจะไม่อร่อย น้ำที่เหมาะสมคือร้อน80 องศา <laughs> แล้วเราก็รู้ว่าถ้าเราจะฟักไข่เนี่ยตอนไก่มันกกไข่เนี่ยมันร้อนกี่องศาใช่ไหมครับ เราจึงมาทำตู้ฟักไข่ได้ จำไว้นะครับความรู้คือความจริงที่เป็นเรื่องเรื่องไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย แต่ความรู้ที่จะมาใช้ประกอบอาชีพนั้นต้องเป็นความรู้หลายเรื่อง เราเรียกว่าความรู้เป็นชุด แล้วเราต้องสามารถที่จะประยุกต์ใช้จัดการความรู้นั้นมาสู่ชีวิตจริงได้ ที่เราเรียกว่าการจัดการความรู้ที่ท่านทำนาทำไร่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ท่านจัดการความรู้ครับ แต่จัดการความรู้โดยไม่รู้ตัว นะอันนี้เป็นภาษาอยากจะสื่อสาร นะครับใครมีความรู้ไม่ครบก็ทำไม่ค่อยได้เรื่องไม่เป็นสัมมาชีพดินเสื่อม <laughs> ใครมีความรู้ครบ หมายถึงไปอบรมเยอะนะ เอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตไม่ได้ก็เป็นความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด เพราะฉะนั้นเราจะฝึกครับเมื่อเราคัดเลือกครูติดแผ่นดินได้เนี่ยเราจะฝึก ครูติดแผ่นดินเหล่านี้เนี่ยให้เก่ง ในเรื่องการจัดการความรู้นะครับเราจะตรวจสอบว่า ความรู้ใด ในการประกอบอาชีพของครูติดแผ่นดินแต่ละคนนั้นยังไม่เพียงพอเราจะเติมเต็มให้ เราจะเติมเต็มให้แล้วฝึก นะครับให้จัดการความรู้นั้นให้ประสบความสำเร็จใน อาชีพตนเองนะครับ ฝึกให้มีความสามารถในการสื่อสาร อาจจะไกลไปถึงฝึกทำสื่อคอมพิวเตอร์ด้วยถ้ามีความสนใจ เมื่อนำชุดความรู้ที่ครบถ้วนไปสู่การปฏิบัติในชีวิตจริงเราจะได้วิธีปฏิบัติที่ดี สำเร็จทำอย่างนี้สำเร็จเลย ต่อไปเราก็ขยายใช่ไหมครับ ขยายไปนอกหมู่บ้านนี้นะครับขยายไปในคนในชุมชนอีกเราก็จะได้มีวิธีการประกอบอาชีพเดียวกันนะครับ ที่แตกต่างกัน แล้วก็มาโชว์กันว่าของใครดีกว่ากันตรงไหนของใครด้อยกว่ากันตรงไหน ที่ไหนมาประโชว์กันที่ไหน โชว์ที่ลานบุญลานปัญญา เราจะจัดเป็นประจำที่นี่ ในช่วงเวลาที่เหมาะสม นะครับเมื่อเรามีข้อมูลว่ามีวิธีปฏิบัติที่ดีๆแล้วเนี่ย เพื่อสื่อสารออกไปว่าเรามีแหล่งเรียนรู้ดีๆอย่างนี้แล้วนะ จากในหนึ่งชุมชนยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างว่าในหนึ่งชุมชนนั้นเนี่ยอาชีพหลักเนี่ยคือปลูกอ้อย แต่ท่านเชื่อเถอะครับเกษตรกรแต่ละรายนั้น ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง บางรายเก่งมากเลยในการปลูกอ้อย บางรายเก่งมากในการใช้ปุ๋ยอ้อย บางรายเก่งมากในการจัดการอ้อยก่อนที่จะตัดใช่ไหมครับ ไม่ได้เก่งทุกเรื่องใช่ไหมครับ เราก็จะมีแหล่งเรียนรู้ที่เก่งๆอย่างนี้เนี่ยเต็มแผ่นดิน ในช่วงที่เรากำลังจะเร่งเครื่องใน3 เดือนนี้นะครับใน20 หมู่บ้าน ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เราต้องเร่งขยายผลแล้วก็เอาวิธีการปฏิบัติดีๆเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันที่ลานบุญลานปัญญาแห่งนี้ แล้วเราก็จะเชิญหมู่บ้านอื่นๆมาด้วยนะครับในโอกาสที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็สร้างให้เกิดการรวมกลุ่มรวมตัวกันเกษตรกรรายย่อย ถ้าเราไม่สร้างกลุ่มขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าในอนาคตเราลำบาก นะครับเราก็จะสู้กับ กระแสของ ทุนนิยมยาก นะครับเราคงจะต้องเร่งสร้างกลุ่มให้เข้มแข็งขึ้น แล้วก็ขยายเครือข่ายให้กว้างขวางขึ้น